ได้ยินข่าวเกี่ยวกับตัวมิกในหลาย ๆ เรื่อง แต่พี่ไม่เคยได้ยินมิกออกมาตอบโต้ไม่เคยได้ยินมิกออกมาพูดไม่เคยออกมาให้สัมภาษณ์ไม่เคยอะไรเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ในทุก ๆ เรื่อง
ผมเป็นคนไม่ดีบ้างเจ้าชู้บ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าในหลาย ๆ ครั้งที่มิกเวลามีความรักแล้วไม่ประสบความสำเร็จทางด้านความรักเพราะว่าผู้จัดการเนี่ย ไม่ค่อยคบกับใครมันมีข่าวลือถึงขั้นที่ว่ามิกกับผู้จัดการเนี่ย แอบคบกันด้วย เป็นคนเจ้าชู้ไหม
ก็เคยมีบ้างครับผม
เอา
ใช่ครับ
แล้วอย่างที่สา
ตอนนี้ก็สนิทที่สุดครับ
มีโอกาสจีบไหม เอาตรงๆเลยอะ
เดี๋ยวเราพอผมได้กับพี่ยุ้ยพี่ยุ้ยก็พามาของทางช่อง
เดี๋ยวนะผมได้กับพี่ยุ้ยไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> ผม
คือต้องบอกว่า เอาตรงๆเลยนะเอาแบบลูกผู้ชายนะป๋องกพลชวนที่เอานวดไหมพี่ถามแค่นี้